ในดินแดนแห่งขุนเขาและความหนาวเย็นจากสายหมอกของจังหวัดเลยมิได้มีเพียงแค่ธรรมชาติที่งดงาม แต่ยังมีเรื่องราวของคุณยาย จากรุ่นสู่รุ่น ที่ถูกนำมาเล่าสู่การทอผ้า ลงบนเส้นฝ้าย ด้วยภูมิปัญญาและการหวงแหนอนุรักษ์ด้วยใจ นี่ไม่ใช่แค่การทอผ้า แต่มันคือการเก็บบันทึกลวดลายผ้าให้เป็นประวัติผ้าไทยเลย ที่สื่อถึงความหมายที่เป็นอัตลักษณ์ของชุมชน ที่ส่งผ่านจากรุ่นสู่รุ่น เพื่อให้คงอยู่จนถึงทุกวันนี้
เพื่อเป็นการอนุรักษ์ลายผ้าไม่ให้เลือนหายไปกับกาลเวลา โครงการฐานข้อมูล อัตลักษณ์ลายผ้าทอมือประจำจังหวัดเลย จึงได้รวบรวมขึ้นจากทีมงาน อาจารย์คณะวิทยาการจัดการ มหาวิทยาลัยราชภัฏเลย ได้ออกเดินทางสู่อำเภอต่างๆ ของจังหวัดเลย เพื่อภารกิจแรก การเก็บข้อมูลลายผ้า แต่ละลวดลายผ้าทอมือมีเรื่องเล่า สื่อถึงความอุดมสมบูรณ์ บางลายสะท้อนถึงความเชื่อ และวิถีชีวิตของพวกเขา จึงไม่ใช่แค่การจดบันทึกข้อมูล แต่คือการฟังเรื่องราวและคุณค่าที่ซ่อนอยู่ในทุกลวดลายบนผ้าทอมือ
หลังจากเก็บรวบรวมข้อมูลลายผ้าอันล้ำค่ามาแล้ว ขั้นตอนต่อไปคือ การรวบรวมเรื่องราวทั้งหมด สู่ระบบดิจิทัล นี่คือการนำภูมิปัญญาที่เคยอยู่บนผืนผ้า มาไว้ในรูปแบบของฐานข้อมูลอัตลักษณ์ลายผ้าทอ ที่ทุกคนสามารถเข้าถึงได้ ฐานข้อมูลนี้ไม่ได้มีไว้เพื่อการเก็บรักษาอย่างเดียว แต่มันคือการเปิดประตูบานใหม่ ให้กับนักออกแบบรุ่นใหม่ นักท่องเที่ยว หรือแม้แต่คนในชุมชนเอง ได้กลับมาเรียนรู้และต่อยอดความรู้ดั้งเดิมนี้ ให้เข้ากับยุคสมัย
เมื่อข้อมูลถูกจัดเก็บและเข้าถึงได้ง่าย ภารกิจสุดท้ายจึงเริ่มต้นขึ้น การสร้างศูนย์การเรียนรู้ผ้าทอพื้นเมืองอีสาน ที่นี่คือมากกว่าศูนย์เรียนรู้ มันคือพื้นที่ของชีวิตของคนทอผ้า ที่ผู้คนสามารถมาเรียนรู้ ฝึกฝน และแลกเปลี่ยนความรู้ ที่นี่คือศูนย์กลางที่จะจุดประกาย ผลักดันให้ Soft Power ของจังหวัดเลยส่องประกายออกไปสู่สายตาของทุกคนอย่างกว้างขวาง จากเส้นด้ายสู่ผืนผ้า จากผืนผ้าสู่ฐานข้อมูล และจากฐานข้อมูลสู่การเรียนรู้ ทั้งหมดนี้คือการเดินทางของมหาวิทยาลัยราชภัฏเลย ที่ไม่ได้สร้างแค่อาคารเรียน สร้างบัณฑิต แต่กำลังสร้างความภาคภูมิใจ และอนาคตของภูมิปัญญาไทย ที่ถูกจัดเก็บการทอผ้า จากวิถีชีวิตคนในชุมชนในท้องถิ่นอย่างแท้จริง